สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าดวงของตัวเองมีดาวอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์วิธีการผูกดวงชะตาของตัวท่านเองให้เอาไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้ และในตอนท้ายคลิป ผมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบอีก2เรื่อง ก็ขอให้ติดตามฟังกันไปจนจบคลิปนะครับ
ก็มาถึงดาวสุดท้ายแล้วนะครับก็คือดาว มฤตยูนะครับนะ ดาวมฤตยูนะครับ ผูกดวงมาแล้วมีดาวมฤตยูกุมลัคนานะครับคนพวกนั้นก็มักจะมีโลกส่วนตัวนะครับนะ เป็นคนที่เก็บตัวไม่ค่อยยุ่งกับใครนะครับนะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองทำบุญคนไม่ค่อยขึ้นนะครับนะ เป็นคนที่มักสัมผัสเรื่องภูตผีหรือสิ่งเร้นลับได้นะครับนะเด็กๆมักป่วยไข้ไม่สบายนะครับนะเกือบเป็นผ่านเรื่องความเกือบเป็นเกือบตายมานะครับ หรือถ้าโตขึ้นมาเนี่ยก็อาจชีวิตจะไม่จะต้องใกล้ความตายหรือเฉียดความตายมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ คือมฤตยูเป็นดาวอาเพศนะครับนะ ถ้ามองว่าเกตเป็นบุญมฤตยูก็เป็นบาปนะครับนะ แต่ใครมีมฤตยูกุมรักก็อย่าไปคิดมากอะไรขนาดนั้นนะคือเป็นคำเปรียบเทียบนะครับนะ มฤตยูเนี่ยเขาชอบ จริงๆแล้วก็เป็นคนอาจจะเป็นคน คล้ายๆเสานะมฤตยูเนี่ยคล้ายๆเสานะคือเป็นคนระแวดระวังเก็บกดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่มฤตยูจะมากกว่าจะออกอาการมากกว่าเป็นมากกว่านะครับ ไม่ค่อยชอบสบตาใครนะ มฤตยูนะครับแล้วก็ เป็นคนที่รู้จักคน ต่างๆแบบ เป็นคนรู้จักรู้ใจคนอื่นนะแต่คนอื่นไม่ค่อยมารู้ใจ คนที่เป็นมฤตยูนะครับ หน้าตาไม่ค่อยจะ มฤตยูหน้าตาไม่ค่อยสวยไม่ค่อยหล่อนะหรือว่าอาจจะแบบหน้าไม่รับแขกก็ได้หน้างอหน้างุ้มอะไรเงี้ยปากงุ้มนะครับ แต่พวกมฤตยูส่วนใหญ่ผมจะดกเนาะผมจะดก เกศเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะบางนะครับนะ ผมจะบางหรือหัวล้านหรือเกศผมบางหรือคิ้วก็ไม่ค่อยมีนะเกศถ้าเกศถึงนะ ถ้าเกศกลุ่มรักก็จะมีอะไรแบบส่วนเกินขึ้นมานะอาจจะนิ้วเกิน นิ้วหาย <laughs> นิ้วเกินอะไรเกศแปลว่าเกินก็ได้นะเกิน จะมีอะไรแปลกๆขึ้นมากับคนคนนั้นนะครับอาจจะเป็นพูดไม่ค่อยชัดก็ได้นะ คือจะมีอาการแปลกๆคือพูดชัดปกติแหละแต่อาจจะมีคำบางคำที่พูดออกมาแล้วแบบ พูดไม่ได้ หมายถึงว่าออกตัวกล้ำไม่ได้นี่เกตก็คือมีอะไรแปลกๆขึ้นมานะครับ หรือ จะมีรูปร่างที่แปลกนะสูงกว่าคนอื่นเตี้ยกว่าคนอื่นหรืออะไรแปลกอ่ะ แขนขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นั่นคือเกตนะแต่มฤตยูเนี่ยตรงกันข้ามนะครับนะ จะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากยุ่งกับใครนะครับ ใครชวนไปไหนไม่ไปชอบอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะ น่าจะงองุ้มนะ ไม่ค่อยรับแขกว่าอย่างนั้นนะมฤตยูเนี่ย ดูแล้วแบบลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามฤตยู อยู่ภพกระดุมพระนะผูกดุมมาแล้วนะ คืออันนี้ก็มาย้ำอีกทีคืออันนี้ไม่เที่ยวมฤตยูกุมลักษ์ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเกษตรนะไม่ต้องเป็นดาวเกษตรไม่ต้องเป็นเจ้าเรือนนั้นๆที่เรา ที่ลัคนาอยู่นะมาจากภพอื่นก็ได้นะครับนะ แต่มฤตยูเกตไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีเรือนภพอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆอ่ะเกตเขา <coughs> อาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านมีภพให้อยู่นะ <coughs> แต่มฤตยูก็มีเหมือนกันนะครับแต่ผมดูแล้ว ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น <coughs> เราเอาดาวแค่ เอาที่ว่ามีเป็นเจ้าเรือนจริงๆเอาแค่8ดวงพอนะ คืออย่างเกตเนี่ยเขาก็มีภพบาง ตำราบางครูบาอาจารย์ก็บอกมีเป็นเจ้าของเป็นเจ้าเรือนราศีสิงห์กับธนู บางอาจารย์บางตำรับตำราก็บอก เป็นเจ้าเรือนราศีกุมแล้วก็ราศีมิถุน มฤตยูก็เป็น คือดูแล้วโอ้โห มัน ไม่นิ่งอ่ะไม่นิ่งผมก็เลยไม่เอาแบบ ไม่เน้นแล้วกันนะครับนะ อย่างนั้นเอาอย่างนั้นแล้วกัน จริงๆอย่างดาวมฤตยูอยู่ มฤตยูหรือดาวเกตเนี่ยอยู่ ราศีไหนเนี่ยนะ แล้วเจ้าเรือนเป็นดาวอะไรนะส่วนใหญ่ดาว เนี่ยดาวเกตดาวมฤตยูมักจะดึงเอานิสัยเจ้าเรือนขึ้นมาด้วยนะ ถึงเจ้าเรือนไม่ได้กุมรักนะแต่ดาวมฤตยูกุมรักหรือเกตกุมรักพวกเนี้ยเขาจะดึงเอานิสัยใจคอบางส่วนของ เจ้าเรือนขึ้นมา แต่โอเคเรายังไม่ต้องถึงขั้นนั้น วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาแค่ว่าดาวมฤตยูกุมรักเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว <coughs> เอาไว้ท้ายๆเดี๋ยว จะค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมนะพอเราเริ่มเก่งเริ่มอะไรคือมันบอกแล้วโหราศาสตร์ศึกษาไม่จบสิ้น มีเรื่องให้ศึกษาอีกเยอะมากนะครับนะศึกษาไม่จบไม่สิ้นก็ถ้าคนชอบมาทางนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ สนุกด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดนะครับ ถึงไหนแหละ <laughs> ต่อไป ผูกดวงมาแล้วดาวมฤตยูอยู่ภพกระดุมพระนะครับ เจ้าชะตาก็มักจะหาเงินได้ยากหรือว่าได้เงินช้านะครับนะ มักได้เงินจากความเจ็บความป่วยความตาย ของผู้คนเขานะครับ หรือได้เงินจากคนที่เขามีความทุกข์นะครับ หรือได้เงินจากการซ่อมแซมของเก่า ให้กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับก็คือรีไซเคิลว่าอย่างนั้น ได้เงินจากการรักษานะหรือไม่ก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตระดับประเทศนะครับนะคือเรื่องใหญ่ๆถึงจะได้ตังค์มฤตยูแปลว่าใหญ่โตเลยนะครับนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมักไม่ค่อยได้เงินนะครับถ้าทำเรื่องเล็กๆไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่นะครับนอกจากไปทำเกี่ยวกับเรื่อง เนี่ยความเจ็บความป่วยความตายหรือของคนเขามีทุกข์อย่างเงี้ยได้ตังค์นะครับ งานซ่อมแซมก็ได้นะงานซ่อมแซมนะครับ ต่อไปถ้าผูกดวงแล้วดาวมฤตยูอยู่ภพสหัชชะนะครับ มีคนรู้จักมากแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ใจนะครับมักต้องคบกับคนแปลกๆนะครับนะมีเพื่อนแปลกๆเพราะอย่างนั้น ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะ มฤตยูอยู่ภพสหัชชะเนี่ยคืออาจจะไม่ค่อยยุ่งกับใครด้วยนะครับนะชื่อเสียงก็ไม่ค่อยดีนะครับนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครนะครับแล้วก็ไม่คบกับใครนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะคบด้วยนะต้องระวังอันนี้นะ ผูกดวงมาแล้วต่อไปนะครับมฤตยูอยู่ภพพันธุนะครับ เจ้าชะตามักจะมีบ้านเก่าบ้านโทรมนะครับหรือบ้านอยู่ในซอยลึกนะครับหรือมีบ้านที่น่ากลัวนะครับ แล้วถ้าเจ้าชะตาอยู่ที่บ้านมักจะปิดบ้านหรือทำให้บ้านมันมืดๆครึ้มๆอะไรไม่ค่อยเปิดไฟอยู่ก็เปิดไฟน้อยไม่ค่อยเปิดไฟนะครับ หรือไม่ก็คือเป็นคนที่ไม่มีบ้านอาศัยเลยคือเป็นคนไม่มีบ้านเพราะอย่างนั้นมฤตยูอยู่พันธุเนี่ยนะเป็นคนไม่มีบ้านก็ทายได้นะ แล้วก็ถ้าหากมีแล้วก็มักจะพังทลายนะครับนะจะโดนแบบ โดนยึดหรือว่าบ้านพังอยู่ๆก็ หมู่บ้านนั้นมีปัญหาไอ้ตรงบ้านที่คนนี้อยู่ก็พังพอดีเลย นะครับ มีนะเป็นนะเคยเห็นมาแล้วนะครับ แล้วถ้าซื้อเนี่ย ก็ควรจะซื้อถ้าอยากจะมีบ้านจริงๆก็ควรต้องซื้อเป็นชื่อของชื่อคนของ ซื้อบ้านโดยให้ชื่อ บ้านเป็นของคนอื่นนะครับอย่าเป็นของเจ้าตัวเองนะครับนะ แล้วก็บ้านที่อยู่อาศัยควรจะมีทำกิจการด้วยนะถึงจะดีนะครับ เรียกบ้านผีสิง <laughs> พวกนี้บ้านผีสิงนะครับนะบ้านที่ดาวมฤตยู อยู่พันธุบ้านผีสิงนะ หรือถ้าไปสร้างไปอะไรต่างๆก็ไม่เสร็จสักทีนะเสร็จยากถ้าสร้างเองนะเสร็จยากไม่เสร็จสักทีพอโอนเป็นชื่อคนอื่นใช้ชื่อคนอื่นนั้นนะโอ้โหเขาทำแป๊บเดียวเสร็จ นะครับ มันเป็นอะไรที่แปลกมันนะครับ ต่อไปผูกดวงมาแล้วดาวมฤตยูอยู่ภพปุตตะนะครับเจ้าชะตาก็จะมีลูกยากนะมีโอกาสแท้งลูกนะครับมีลูกหลานมักเลี้ยงแปลกต้องระวังเสียคนนะครับนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากดูแลและเอาใจใส่บริวารนะครับ ต่อไป มฤตยู อยู่ภพอรินะครับก็ทำให้เจ้าชะตาไม่ค่อยมีศัตรูนะครับไม่ค่อยมีโรคภัยนะครับ แต่ถ้าจะมีก็เป็นเพราะว่าทำตัวเองว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คือมฤตยูตกภพที่เสียหรือช่องเสียเนี่ยกลายเป็นเรื่องดีซะงั้นนะครับนะ ถ้ามฤตยูอยู่ภพปัตตนินะครับเจ้าชะตาก็จะกลายเป็นคนมีคู่ยากนะครับต้องมีนิสัยแปลกประหลาดถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะครับนะ เป็นดวงกินผัวกินเมียนี่มฤตยูอยู่ปัตตนิเนี่ยเขาเรียกดวงกินผัวกินเมียนี่แหละนะครับนะ คู่ครองมักจะต้องป่วยบ่อยหรือตายจากไปก่อนเจ้าชะตานะครับ อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้พิมพ์เกินมา เวลาเจ้าชะตามีคู่แล้วเนี่ยครับนะ เป็นมฤตยูเนี่ยเราก็ต้องจำใจทำให้เขาอ่ะไม่อยากทำให้มันหรอก อย่างเงี้ยแต่จำใจทำให้นะ ถ้ามฤตยูอยู่ปัตตานีเนี่ยส่วนใหญ่ห้ามแต่งนะ <coughs> ห้ามมีพิธีการห้ามแต่งงาน ห้ามทำตาม <coughs> ธรรมเนียม <coughs> หมายถึงว่าห้ามแต่ง ตามที่เขา ที่ ตามประเพณีไม่ได้นะ ส่วนถ้าแต่งแล้วมีอันจะต้องเลิกล้างเลิกลากันนะครับ เขาจะมีพิธีทำเขาเรียกแต่งโดยวิธีการอะไรสยุมพรนี่เองนะครับ เป็นต้องให้พราหมณ์ทำจัดพิธีสมมติถ้าจะมีพิธีอ่ะ ต้องให้พราหมณ์ทำให้นะครับนะ แต่ถ้า ปกติแล้วมักจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองนะครับ ต่อไปผูกดวงแล้วดาวมฤตยูอยู่ภพมรณะนะครับก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีโรคมีภัย แต่ว่าต้องรักษาสุขภาพดีๆนะครับเพราะถ้าเป็นโรคขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นโรคเรื้อรังต้องระวังนะเป็นโรคที่ร้ายแรงเลยนะแล้วก็เป็นโรคที่รักษาไม่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นโรคเขาเรียกโรคตามโพรงตามช่องต่างๆของร่างกายนะครับโรคในโพรงจมูกในหูนะครับในทวารนะครับใน ช่องคลอดอะไรต่างๆคือแบบในช่องในโพรงของร่างกายมีตรงไหนต้องระวังเป็นโรคนั้นๆนะ แต่ปกติจะไม่ค่อยมีโรคภัยหรอกนะเพราะฉะนั้นถ้าใคร เรารู้จักใครก็ต้องบอกให้เขาหัดดูแลสุขภาพดีๆตั้งแต่เนิ่นๆนะครับออกกำลังกายต่างๆกินอาหารที่ดีๆนะ เพราะถ้าเป็นมาขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับ มฤตยูอยู่ภพสุภะนะครับเจ้าชะตามักไม่ค่อยมีคนมาช่วยเหลือนะครับขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ค่อยได้นะครับนะเป็นคนชอบคิดมากวิตกกังวลนะครับนะสุภะแปลว่าความคิดด้วยนะ เป็นโรคประสาทนะครับคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับคิดแต่เรื่องน่ากลัวนะครับคิดแต่เรื่องผีสางเรื่อง คิดแต่เรื่องคิดลบอ่ะเป็นคนที่คิดลบอ่ะคิดนกาทีฟคิดแบบ เรื่องไม่ดีนะคิดแต่เรื่องไม่ค่อยดีนะครับ ผูกดวงมาแล้วมฤตยูอยู่ภพกัมมะนะครับนะเจ้าชะตาต้องทำงานเฉพาะทางนะครับที่คนอื่นเขาทำไม่ได้นะครับ หรือทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องงานที่เกี่ยวใกล้ความเป็นความตายนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของคนเจ็บคนป่วยคนตายนี่ก็ได้นะครับนะ งานที่ต้องช่วยเหลือชาวบ้านนะครับงานที่คนอื่นไม่กล้าทำหรือขยะแขยงนะครับนะ นี่อ่านดู แค่ฟังดูก็เฮ้ยงาน อย่างนั้นเลยเนี่ย ทำงานที่เขาไม่ทำกันแล้วเนี่ยมันก็อยู่เข้าไปทำนะครับงานที่ต้องแก้ไขหรือซ่อมแซมสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะครับนะ หมอนวดแผนโบราณนี่อันนี้ได้นะมฤตยูอยู่กัมมะเนี่ยทำงานนวดเหมาะนะครับ หรือทำงานมูลนิธินะครับงานสังฆภัณฑ์ก็คืองานช่วยเหลือ งานมูลนิธิคืองานช่วยเหลือนะ งานสังฆภัณฑ์หรืองานเกี่ยวกับยารักษาโรคก็ได้นะครับ เกี่ยวกับยาได้นะมฤตยูนะครับยารักษาโรค ต่อไปนะครับผูกดวงแล้วนะครับเจ้าชะตา มีมฤตยูอยู่ภพลาภะนะครับ ลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่ายใช่ไหมแปลว่าสิ่งที่ สบายสบายอะไรต่างๆนะครับ แต่มฤตยูเนี่ย ถ้ามฤตยูอยู่ภพลาภะมักได้ของที่ไม่ค่อยอยากได้ ของเหลือจากคนอื่นนะครับ หรือได้ลาภจากคนตายนะครับได้ของที่เขาไม่อยากจะเสียให้จะเป็นลักษณะนี้นะลาภะ มฤตยูอยู่ลาภะ ภพสุดท้ายนะครับก็คือ ผูกดวงมาแล้ว มฤตยูอยู่ภพวินาศหรือวินาศนะนะครับ เจ้าชะตามักมีชีวิตที่ไม่ค่อยคือไม่มีเรื่องให้วิตกกังวลเท่าไหร่นะครับไม่คิดมากไม่เครียดนะครับนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีภัยต่างๆมาถึงตัวเท่าไหร่นะครับ ดีอันนี้ดีนะครับ เอาละก็เป็นอันว่าจบ คลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็จบในเรื่องของดาว10ดวงนะครับนะพื้นฐานนะอันนี้นะครับ ก็นะครับ พยายามทบทวนนะครับ จดได้จดจะได้ไม่ลืมพูดได้พูดนะครับหรือดูแล้วก็เอามาเทียบเคียงกับดวงเราเองดวงของ คนสนิทคนรู้จักญาติพี่น้องแล้วลองมาทำนายทายดูบ่อยๆนะให้มันชินปากเดี๋ยวมันจะจำได้เองนะครับนะ เอาล่ะแล้วเดี๋ยว ไว้เจอกัน ในบทเรียนต่อไปนะครับโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว งงกินยาแล้วเบลอๆนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
และในวันนี้ ผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยที่จะแจ้งให้ท่านทราบอยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือ ผมมีกลุ่มเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ใน Facebook กลุ่มปิด ที่เมื่อก่อนผมเปิดกลุ่มให้เข้ามาเรียนได้ฟรี ซึ่งก็เปิดมาประมาณ1ปีกว่าแล้วนะครับ ก็มีคนเข้ามาเรียนประมาณ 4,000 กว่าคน แต่ก็ปรากฏว่าคนส่วนมากที่เข้ามาเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนรู้กัน ทำให้จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็เลยตั้งกฎขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนก็ต้องเสียค่าเข้ากลุ่ม199 บาท เผื่อว่าเสียตังค์เรียนกันแล้วจะได้ตั้งใจเรียนกันมากขึ้น แต่เงินจำนวนนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมสอน เพราะคุณสามารถนำไปใช้ในการดูดวงให้ตนเองหรือจะนำความรู้นี้ไปทำเป็นอาชีพเป็นหมอดูทำนายดวงชะตาก็ได้แค่ดูดวงให้ลูกค้า1คนคุณก็ได้ค่าสมัครเรียนคืนแล้ว แต่ประเด็นหลักๆที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็คือ ผมอยากให้คนไทยได้มาเรียนรู้ในศาสตร์นี้กันให้มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตของทุกท่านได้จริงๆสำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้าเรียนก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรก ให้ท่านโอนเงินไปที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 0468131471 ชื่อบัญชี นายฐิติพันธ์ จากนั้นก็ให้ไปแอดเป็นเพื่อนกับผม ใน Facebook ที่มีชื่อว่าลุงโจ๋โหราแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้าไปที่กล่องข้อความใน Facebook ของเฟซลุงโจ๋โหรานะครับ จากนั้นผมก็จะเชิญท่านเข้าไปในกลุ่มเรียน แล้วท่านก็สามารถเริ่มเรียนก็ได้เลย และในเรื่องที่2ที่จะแจ้งให้ทราบกันก็คือตอนนี้ผมกลับมาเปิดรับทำนายดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีค่าครู900 บาทใช้ระยะเวลาในการดูไม่เกิน1ชั่วโมงโดยดูผ่านทางช่องทางไลน์ ถ้าท่านใดสนใจก็ให้แอดไลน์ไปที่ JOE 5142 นอกจากนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็ยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน Facebook Page ที่ชื่อว่า ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ก็จะมีเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ และเรื่องอื่นๆมาโพสต์ให้กับทุกท่านเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม